สวัสดีครับ พบกับผมโปรแกรมเมอร์ Chagy นะครับ นี่ก็เป็นวิดีโอที่ที่สามนะครับของระบบ ห้องพักหรือหอพักนะครับ หอพักนักศึกษานะครับ เอาละครับ คลิปวิดีโอที่สามนี้ผมจะมาเปลี่ยนโปรเจกต์นะครับ ผมจะไม่ใช้ Advanced ละ ผมจะมาใช้ Basic แทนนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่า Advanced มัน ยุ่งยากนะครับ ผมก็เลย มาใช้ Basic เพราะว่าโปรเจกต์เราไม่ได้ Advanced อะไรมากมายนะครับ เราก็ทำการติดตั้งโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็วิธีเดิมนะครับ ก็เปิด Command Prompt ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไปที่ Directory นะครับของไฟล์โปรเจกต์เรานะครับ แล้วก็ copy ตัวนี้นะครับ Paste วางไปนะครับ แล้วก็ ลบนามสกุลไฟล์ออกไปนะครับ กด Enter นะครับ ถ้ามันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็มาก๊อปตัวนี้นะครับ เราเลือกเป็น Basic นะครับ ก็รอนะครับ สักพักน่าจะเสร็จนะครับ น่าจะไม่นานเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ นี่ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มา paste โปรเจกต์ต่อนะครับ เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นะครับ เปลี่ยนเป็น dormitory นะครับ แล้วก็ ลบออกนะครับ ผมสร้างไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ให้เราซ้ำนะครับ ผมก็ต้องปิดไปนะครับ แล้วก็ กด enter ครับ ถึงตรงนี้ก็กด enter แล้วก็รอนะครับ โอเคครับ นี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปลองเปิดโปรเจกต์ดูนะครับ ก็ ก่อนนะครับ dormitory ปึ๊บ นะครับ โปรเจกต์ดู โอเค ไปที่เว็บนะครับ โอเค ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะเพิ่มปลั๊กอินนะครับไม่ใช่ว่าปลั๊กอินเป็น extension นะครับของ Chagy นะครับ Chagy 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 นะ Widget ตัวนี้นะครับ ผมจะเอาเฉพาะ Widget นะครับ หรือเอาที่ Detail View ด้วยเออผมขอเอาเฉพาะ Widget แล้วกันนะครับ ใครอยากได้ตัวเสริมก็ไปลองเล่นดูนะครับ ไม่มีอีกไม่มี J Active Form Code Detail Source อยู่ไหน อ่าโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับการติดตั้งนะครับ เขาบอกว่า install นะครับ editor run นะครับ ก็พิมพ์แบบนี้ลงไปเลยนะครับ หรือว่าเราจะเอาไป add ตรงที่ composer json นะครับ copy ตรงนี้ไปนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับเอาละครับ ไปที่ editor ของท่านนะครับ เปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ โอเค select เปิดโปรเจกต์ขึ้นมา อ่า มันไม่ใช่นะครับ ขออภัย เราปิด editor editor เปิดขึ้นมาใหม่โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปที่นี่ครับ compose composer นะครับ json นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ copy นะครับ เมื่อกี้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ copy นะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ตรง request นะครับ ใส่ลูกน้ำลงไปนะครับ แล้วก็วางนะครับ แค่นี้นะครับ กด save นะครับ แล้วก็ให้มาที่ command prompt นะครับ ไปที่โปรเจกต์ของเรานะครับ ก็ cd dormitory นะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ให้พิมพ์คำว่า composer update นะครับ ต่อไปนี้ก็รอนะครับ จนกว่าจะติดตั้งเสร็จนะครับ โอเคครับ นี่ก็ติดตั้ง extension เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาติดตั้ง แอดมินกันนะครับ template admin นะครับ ธีม แอดมินผมขอดูนะครับว่ามีธีมอะไรน่าสนใจนะครับ ที่เป็นตัวฟรีบ้างนะครับ อืม มันจะมีธีมตัวฟรีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมหาธีมตัวฟรีก่อน ธีมตัวฟรีสวยๆเยอะแยะนะครับ อืม เราจะใช้ธีมของเขาไหมเอ่ย ธีมนี้ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำธีม อ่า A A D M A อะไรนะ A T E หรือเปล่า A T E หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอดูธีมก่อน ธีม Bootstrap ฟรีอ่ะผมจะใช้เป็นธีมตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ รู้สึกว่าจะมีคนผูกไว้กับ Yii เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะดาวน์โหลดมาต่างหากก็แล้วกันนะครับ ธีมตัวนี้ดูนะครับ นี่นะครับ มันเป็นตัวฟรีนะครับ มีทั้งฟรีแล้วก็เสียตังค์นะครับ ผมจะใช้ตัวฟรีก็แล้วกันเนาะ เสียตังค์ก็มี Inspire โอเคนะครับ ผมใช้ตัวนี้เป็นตัวฟรีแล้วกัน ดาวน์โหลดเลยนะครับ กดดาวน์โหลด ระหว่างที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็รอไปนะครับ แล้วแต่ความเร็วอินเทอร์เน็ต เอาละครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็มาแตกไฟล์มาวางไว้ที่ localhost นะครับ แล้วก็เรามาลองดูกันนะครับ ตัวนี้ของผมก็เป็นนี่นะครับ ก็ลองรัน localhost ดูนะครับ localhost วางปึ๊บปั๊บนี่นะครับ ตัว layout ของเรานะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ในการ create project นะครับ เราต้องก๊อปอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ inspect element ดูนะครับ ก๊อปอะไรบ้างไว้ด้านข้างได้ไหมเนี่ย โอเค ไว้ด้านข้างได้ปึ๊บโอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ ไปดูที่ head เลยนะครับ ว่าสิ่งที่เราต้องการมีอะไรบ้างนะครับ ก็ อืม อันนี้นะครับเราต้องใช้ Bootstrap Bootstrap มันมีอยู่ใน Yii อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องเอาไปนะครับ เราต้องใช้ตัวนี้ ตัวนี้ หรือเปล่า ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ที่ต้องใช้แน่ๆ ตัวนี้ แล้วก็สกรีนด้วยมั้ง ไอเช็คเราไม่ต้อง ไอพวกนี้เราไม่ต้อง พิกเกลเกอร์เราไม่ต้องใช้นะครับ screen blue ตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ ดูจะว่ากันนะครับ ดู JavaScript กัน JavaScript อันนี้เราไม่ต้องใช้ เพราะว่ามันมีอยู่ใน Yii อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องใช้ Bootstrap ไม่ต้องนะครับ มีอยู่ใน Yii อยู่แล้วนะครับ อืม อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาก๊อปไว้ก่อนละกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปที่อ่าโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวก่อน ขอดูอีกรอบหนึ่งว่ามันอยู่ตรงไหน ตัวนี้ text this cs admin นะครับ ผมว่ามันอยู่ในตัวนี้นะ น่าจะพอนะครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยมาก๊อปเพิ่มเนาะ อืม by include โอเค plugin plugin ผมไม่ใช้สักอันนะครับ ผม ไม่อยากใช้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะมีอยู่แล้วนะครับ ผมใช้ตัวนี้นะก็ก็แล้วกันนะครับ ก๊อปไปนะครับ ตัว this เนี่ย ก๊อปไป ไปวางไว้ในโปรเจกต์ของเรานะครับ ไปวางในในส่วนของเว็บนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ผมวางไว้ข้างนอกนี่เลยก็ได้นะครับ วางไว้เลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ในคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาจัด Layout กันใหม่นะครับ ผมจะทำเป็น Layout ประมาณนี้แหละ แบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนเมนูเป็นห้องพักอะไรประเภทห้องพักประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ